ครับพูดถึงผลงานของตัวเองในวันนี้นะครับ
ก็ผมก็ดีใจ ดีใจกับวันนี้นะครับ ดีใจ ยิงประตูแล้วก็ช่วยทีมเก็บ3แต้มนะครับ
ตอนนี้คนแฟนบอลมองว่าตัวเองเป็นตัวหลักของทีมแล้ว หลังจากยิงต่อเนื่องมารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีนะครับ ผมก็ทำงานหนัก 100%ตลอดนะทุกวันก็ดีใจมีโอกาสเล่นที่นี่นะครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับกับฟอร์มการติดทีมชาติเราในเกมอุ่นเครื่องกับอัฟกานิสถานและเกมกับศรีลังกามองการเล่นของเราเป็นไงบ้างครับ
วันนี้
ความมั่นใจก็ดีขึ้นมากๆนะครับ ผมก็ดีใจ ที่ยิงนะแล้วก็ช่วยทีมนะครับ แล้วก็ ดีใจได้ประสบการณ์ที่นี่นะครับ ไว้เจอกันรอบหน้า
คิดว่าเรามีอะไรที่ยังต้องปรับปรุงกับการเล่นกับทีมหรือเปล่าครับ
แค่ small detail นะช่วยที วันนี้ก็ detail ยิงประตูนะครับ ก็ ไม่ค่อยดีนะครับ มีโอกาสยิงประตูเยอะนะครับ แต่ว่า ทุกคนก็รู้ว่ารู้ issue อะแล้วก็รอบหน้าก็ พยายามซ้อมซ้อมต่อไป That's good นะครับ
น้องครับในภาพรวมเรายิงประตูได้ติดต่อกันในทีมชาติก็จริงแต่ว่าในเกมรุกอะมันยังมีปัญหาที่ว่าเราใช้โอกาสเปลืองกันทั้งทีมอะไรเงี้ยเราต้องไปปรับปรุงกันยังไงครับจูนกันยังไงกับเกมรุกครับ
ก็วันนี้ก็ create chance นะครับ แต่ว่าใช่ พูดตรงๆนะก็ ปรับดีๆ next time นะครับ ที่ยิงประตู